สำหรับท่านเจ้าของรถยนต์นะครับที่ถึงคิวต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ต้องเลือกน้ำมันเครื่องอย่างไรแล้ววันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับผมโฮปจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูวิธีเลือกน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าเราเลือกกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องเลือกที่ตัวเครื่องยนต์เราก่อนนะว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินดีเซลหรือว่าแก๊สนะครับนี่เราก็จะมีน้ำมันเครื่องที่ต่างกันเนาะ ก็ อย่างเครื่องยนต์รถที่ติดแก๊สเขาก็จะมีน้ำมันเครื่องเฉพาะของเขานะถามว่าใช้ของดีเซลธรรมดาเนี่ยได้ไหม มันก็ได้แต่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แล้วก็ระยะเปลี่ยนถ่ายเราต้องเร็วกว่าที่กำหนดด้วยครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถติดแก๊สเราก็จะแนะนำนี่เป็นตัวน้ำมันเครื่องที่ติดแก๊สโดยเฉพาะนะครับนี่ไม่เขียนอยู่แก๊สนะครับ นี่โอเค พอต่อจากเครื่องยนต์นะครับเราเลือกได้แล้วก็จากนั้นเรามาดูที่ จริงๆอันนี้ไม่มีกำหนดตายตัวนะแต่ว่า เราแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะแนะนำว่าให้เลือกที่ระยะการใช้งานของเครื่องยนต์นั้นครับเนาะแต่เครื่องยนต์ที่ใช้งานมานานแล้วมันจะเริ่มมีช่องว่างที่ลูกสูบนะครับซึ่งมันก็ต้องการเบอร์ฟิล์มน้ำมันที่หนาขึ้นนะครับในการไปอุดช่องว่างตรงนั้นเนาะ เบอร์ฟิล์มน้ำมันก็จะดูตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ 5W 30 อย่างนี้นะครับไอตัวเบอร์ฟิล์มน้ำมันดูที่เลขหลังนะโอเค ก็ถ้าเกิดยิ่งเครื่องยิ่งเก่าเบอร์ฟิล์มข้างหลังก็ควรจะยิ่งหนาขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ใหม่ๆอย่างเช่นตัวเคสคันนี้เนาะ อยู่ ตัวเลขไมล์เขาจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 โลใช่ลูกค้าบอก 60,000 กว่าโลเนาะก็สามารถใช้เบอร์ที่ไม่หนาได้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ 10W 30 นะครับอันนี้เบอร์ไม่หนาเขาจะมีตัวเบอร์ 40 ด้วย ก็สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องยนต์ที่ยังใหม่อยู่แล้วเราไปใช้เบอร์หนาเนี่ย ก็ ฉุดกำลังเครื่องเนาะ โอเคเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่เรานะครับเราก็แถมเปลี่ยนกรองให้ฟรีด้วยนะครับสนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 061-793-8866 ครับหรือที่ LINE @MTC Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ